นมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปทุกนามด้วยความเคารพเหนือเสียงเกล้า เรียนท่านประธานในพิธีที่เคารพ ท่านผู้ทรงเกียรติท่านผู้ทรงคุณวุฒิ อุบาสกอุบาสิกาท่านเจ้าภาพใจดีท่านเศรษฐีใจบุญทุกทุกท่านครับ วันนี้ในการประกอบพิธีกรรม ใช้แบบฉบับพื้นบ้านอีสานใต้ แท้ๆ ท่านสังเกตว่าในการประกอบพิธีกรรมของกระผมนั้น จะไม่มีสัง ไม่มีแต จะไม่มีกลองบันดอกกระดิ่งลั่นในช่วงการประกอบพิธีกรรม นะครับก็โดยเนื่องจากว่าเราศึกษา เราเรียนมาจากตามหลวงพ่อชำนิจ นะครับชื่อเสียงระบือระบินทั่วโลก ใบสีที่ออกแบบขึ้นมาใหม่ถูกต้องแล้วท่านเอ๋ย ถูกต้องตามแบบฉบับในการพิธีบวงสรวงแบบพื้นบ้าน ฤกษ์งามยามดีก็ผมเรียนเชิญทุกท่านประนมมือให้สวยสดงดงามพร้อมทั้งตั้งมโน ตั้งจิตตั้งใจให้เป็นกุศลผลทานบารมี
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต กันตปนาคาติตันตา สันติเกยังมุนีวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ
ธัมมัสสวนกาโลอายัมภาทันตา
จะเท วา นะมะสิตวาอิมัสมิงพระปโคนทัมุนีเทวา หิตาตุเมปริภูนชันตุนะมัสการังจมุนีเท วา นะมัสการังยุมหาราชิตวันโน ทศรทลตาวีรุลหะกุเว นุราชเทววันทนังสิโรมเทวันจะอนาคเตกะเลระคันตุ นะมัสการังจนาคีนาสีสาธุกาสัทธรณียังคงคาปตวีเตโชวายโยอโปธรณี
ตามันดาจยาตกาครูอุปชาสัพพเทวะสัพพเทวีประสิทธิ
อิมัสมิงพระภูมิเทวากมามิพันเตโพโสจเทวาเทวังกรุปัจจนะมามิหังโลกังกวิทุราคันทุติสัพพเทวตานมัสการ
พระเดชพระคุณเตชะท่านเจ้าว่าทั่วทุกรูปที่สถิตยังวัดแห่งนี้ท่านสุขเกษมศรีประจำราศีดังคำพร่ำถวายสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลสิบสองท้องพระโรงอีกทั้งคุณพระศรีคเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จกระจัดปัดเป่าอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งโชคลาภคุณพระพรหมา ขออัญเชิญอีกทั้งสิบห้าชั้นดินอันมีพระยายมราช
ลำดับแรก พระคุณเจ้า จะได้จุดธูปนะครับในเครื่องสัก
เกียรติทุกท่าน
ได้ร่วมนะครับในการปักธูปที่เครื่องสักการะเครื่องสังเวยเพื่อความเป็นสิริมงคล ตั้งจิตให้เป็นบุญชนที่เดินทางมาจากต่างอำเภอครับท่านก็จะได้เกิดความสุขความเจริญนั่นเองนะครับและโอกาสนี้เรียนเชิญประธานเลยครับ การครับเมื่อธูปเราได้พ่อพราหมณ์ได้นำกล่าวถวายแล้ว ถ้าจะเดินเก็บแล้วมาปักเลยได้ไหมพ่อพราหมณ์ส่วนราชการจะได้เกิดความรวดเร็วเกิดความราบรื่นเรียบร้อยนะครับ ที่สุภาพบุรุษ นางรำประจำจุดเลยครับตรงไหนที่ประจำได้ตรงไหนยังประจำจุดไม่ได้ก็ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวพระคุณท่านเสร็จจากเปิดป้ายท่านก็จะลุกเราจะได้จัดเก้าอี้นะครับจัดจุดแล้วก็จะได้ประจำแต่ละจุดครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รออีกสักครู่
ชยันโต โพธิยา โม เล ตา ยะ นังนังเทวาตโน เอ วังตวะวิจยโย โห ติจ ยาสุจยามังคะเล อาภารา ติ อาทิเส เท ตา ปะพุทธา ตุมา พลังสุขา ปา ปันตุโห เทตังสุ กาเล อาทิเส เก ตา ปะพุทธา นัง อาคา ปะ โต ตุ โน ตุโม โห ตุ จัตุเย ตา มา ปะ ทา กินาปะ รามา เย
ครับกราบขอบพระคุณพระคุณท่าน